รู้หรือไม่วางของเกะกะตามขั้นบันได อาจจะส่งผลร้ายต่อพลังงานฮวงจุ้ยโดยคาดไม่ถึง หลายๆบ้านที่มีพฤติกรรมชอบนำของไปวางตามขั้นบันได นอกจากจะส่งผลต่อความปลอดภัยภายในบ้านในขณะขึ้นลงบันได อีกสิ่งหนึ่งที่ท่านอาจจะไม่รู้ก็คือ บริเวณบันไดเป็นจุดเชื่อมต่อพลังงานระหว่างชั้นบนและชั้นล่าง ถ้าท่านนำของไปวางเรียงตามขั้นบันได ของเหล่านั้นอาจจะเป็นธาตุที่ไม่ต้องการในบริเวณนั้น และจะเป็นพลังงานที่ปะทะกัน แล้วส่งผลต่อวงจรพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่าน ที่ไหลขึ้นชั้นบนหรือไหลลงชั้นล่าง ซึ่งอาจจะทำให้คนในบ้านมีปากเสียงกันอยู่เป็นประจำ หรือทำให้รายได้ที่มีเข้ามาจะมีรายจ่ายออกไปแบบคาดไม่ถึงเสมอ ดังนั้นสิ่งของที่ไม่จำเป็นควรเก็บเข้าลังหรือเก็บใส่ตู้ ไม่ควรนำมาวางไว้ตามขั้นบันไดเพื่อความปลอดภัย และไม่ส่งผลกระทบต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่านครับ